สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับการรีวิวนะคะ วันนี้เราได้ของเล่นนะคะมาใหม่นะคะ เป็นช้างนะคะนี่ช้างแอฟริกันนะคะ แล้วก็มีนี่ซื้อมาสมทบกับเพื่อนเขาเลย เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่เป็น 3D นะคะ นี่แล้วก็ ข้างๆกล่องเขาเขียนว่าไงบ้าง นี่ข้างหลังกล่องนะคะ มีไฟ นี่ค่ะ งานะคะ ขยับได้หรือเปล่าคะเนี่ย ขยับไปมาได้นะคะ มีเสียงนะคะ แล้วก็ใส่ถ่านข้างล่างนะคะ เปิดปิดด้านล่างนะคะ มีเสียงออกตรงนี้ หางก็ขยับได้นะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน แกะเลยดีกว่านะคะ ช้างออกมา นี่ค่ะ ช้างออกมาแล้วนี่ ตัวสวยงามมากๆเลยค่ะน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่ค่ะงาของเขานะคะ แค่แข็งแรงนะคะ นี่ หูใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ ใส่ถ่านด้านล่างนะคะ นี่ แล้วก็เปิดปิดด้านล่างเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปหยิบถ่านมาแป๊บนึงนะคะ ถ่านอยู่ไหนเอ่ยนี่ค่ะ เป็นถ่านนะคะ AA นะคะ 3 ก้อนนั่นเอง ใส่ถ่านเลยนี่ค่ะ 1 ก้อน 2 ก้อนนะคะ แล้วก็ก้อนที่ 3 ไปเลยค่ะ เราเปิดปิดดูก่อนนะคะ โอ้ น้องๆได้ยินเสียงไหม เสียงดังนะเนี่ย วัสดุแข็งแรงค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่กว่าตัวช้างนี่อีกนะคะ นี่ ดูค่ะ นี่เทียบกันเลยค่ะ นี่ใหญ่กว่านะคะ แนะนำเลยค่ะ สวยมากๆเลย เรามาเปิดกันเลย โอ้โห กระพือหูนะคะ มีไฟ หางนะคะขยับได้ เดินเร็วด้วยค่ะน้องๆ นี่ โอ้เดินเร็วด้วย นี่ค่ะเสียงออกตรงนี้ หูกระพือได้สองข้างสวยงามมากๆเลยค่ะ หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ กด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปตามช้างแป๊บนึงค่ะ